หรือไม่ปิดปิดเนี่ยกันไม่ให้ของเราเนี่ยไปไปหาคนอื่นเขา มันกันตัวเรา ไอ้การข้างนอกเข้ามาเนี่ยไม่ไม่ไม่ถึงไม่เท่าไหร่หรอก นะก็ถึงได้ให้อยู่กันระยะเว้นระยะห่างหน่อย แต่จิตที่มีกระแสคลื่นที่ราบเรียบที่มีความละเอียดเนี่ยแล้วมีความมั่นคงตรงเนี้ย มันไม่สามารถเข้ามาถึงโยม เข้ามาไม่ได้ แล้วการมันเกิดการไหลเวียนเนี่ยมันเกิดไหลเวียนที่สะดวกมันปรับมันปรับอะไรก็เรียกว่าเดินลมปราณใช่ไหมเราสามารถปรับความรู้สึกเราได้ เราสังเกตไหมเวลาเราโกรธแล้วมันจะหายใจแรงๆใช่ไหมแต่ถ้าเราสงบแล้วมันเบามากแทบไม่หายใจ ใช่ไหม เราแทบไม่หายใจแล้วมันจะเข้ามาหาเราได้ยังไง พลังงานตัวนี้มันอัศจรรย์มากมหัศจรรย์จริงๆผมก็เลยพระคุณหลวงพ่อสนองบอกอาตมาไว้แล้วไงว่าต่อไปเนี่ยมันจะเกิดสงคราม แล้วก็จะต้องตายไปกว่าครึ่งโลก แล้วว่าสงครามที่รบกันอยู่นี่เหรอไม่ได้รบกันหรอกเนี่ยมันจะเป็นสงครามชีวภาพ นี่ไงมันเกิดแล้ว มันเป็นเรื่องของกรรม นะเพราะฉะนั้นกรรมที่เราทำกรรมดีตัวนี้ก็อุทิศไปเนี่ยก็ช่วยได้ อันอันหนึ่งแล้วนะแต่ถ้าจิตเรามีความตรงนี้ได้แล้วก็มันอยู่ได้กว่า เสร็จแล้วหลังจากสงครามนี้ก็จะมีน้ำมาก็มาล้างไปอีก เพราะฉะนั้นคนที่จะรอดคือคนที่มีสามร่มโพนี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสนองบอกอาตมาไว้ คนที่มีสามร่มโพแล้วก็เอ๊ะสามร่มโพเป็นไง ยังไม่ถึง ท่านก็แซวเราเลยตอนนั้นมันก็ยังโง่เนี่ยใหม่ๆท่านก็บอกก็คนที่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ไงเนี่ยสามร่มโพอาตมาเลยเรียกว่าแก้วสารพัดนึกสามอย่างเนี่ย เรามั่นใจไว้เถอะบริกรรมไว้ตลอดเป็นที่พึ่งที่ระลึกได้ถูกไหม นั้นเราก็อยากได้เป็นที่พึ่งแต่เราไม่ได้ระลึกถึงก็พึ่งไม่ได้ แต่เราระลึกถึงทั้งวันล่ะแล้วก็ท่องมันไปเรื่อยทั้งวันพุทโธธัมโมสังโฆไปเรื่อยเลย เราจะเป็นที่พึ่งได้จริง นี่แน่นอนเลยรับรองแล้วเมื่อนั้นก็คือ เมื่อผู้ใดอันโลกธรรมถูกต้องแล้วจิตไม่หวั่นไหวจิตไม่มีโศกจิตปราศจากธุลีจิตเกษม ข้อนี้เข้าถึงก็เรียกมีดวงตาเห็นธรรมแล้ว เอวัง สุดท้ายของ ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านจงเป็นผู้มีความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานความเป็นอยู่ ก็เป็นผู้มีสติตั้งมั่นมีสมาธิมั่นคงมีปัญญารักษาตนแก้ไขปัญหาทุกอย่างในโลกได้ ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วย <coughs> ขอเป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรมถึงถึงมรรคสีผลสี่เลนิพพานหนึ่งด้วยกันทุกท่านทุกคน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในเสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุตุรักขันตุโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเจริญธรรม เจริญพร